สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอกระบะสี่ประตู Toyota Hilux Vigo คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้า ครับ ปี สองพันสิบ กระบะสี่ประตูตัวสูง Prerunner สีขาวคันนี้ ราคาค่าตัว สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกประการเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องตัวรถ น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำยาหม้อน้ำนะครับ กรองเครื่อง กรองอากาศ กรองแอร์ อ่า เปลี่ยนถ่ายให้หมดเลยนะครับ ของเหลวทุกประการในตัวรถเปลี่ยนถ่ายให้หมดเลยนะครับ ในราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ คันนี้สี่ประตูครับ สีขาว Prerunner ตัวสูงนะครับ รถเดิมไม่เคยโดนชนนะครับ คันนี้เป็นรุ่นตัว E กระจกไฟฟ้าครับ ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับ นะครับ จัดไฟแนนซ์เอกสารง่ายๆ คุณผู้ชมครับ สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน แล้วก็ใบค้าขาย ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็จะเป็นใบค้าขาย ใบพาณิชย์นะครับ ถ้าเป็นบริษัท หรือถ้าทำงานเป็นพนักงานเงินเดือน ขอ statement ย้อนหลังประมาณไม่หกเดือนก็แปดเดือนนะครับ หรือ อ่าใบรับรองเงินเดือน สองอย่างนี้ต้องควบควบคู่กัน ใบรับรองเงินเดือนและ statement ควบคู่กัน ถ้าใครเป็นพนักงานเงินเดือนนะครับ นี่นี่คือรอบคันตัวรถคุณผู้ชมสีขาวคันนี้นะครับ แม็กของ Toyota ยางแฮนคุกปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้น ยางนี้เนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ลูกค้าคนเก่าเปลี่ยนเขาดูแลดีนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับอ่านะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมา ประกันปหนึ่งยังไม่หมดเลย ลูกค้าทำประกันปหนึ่งไว้ด้วย หมดหกเจ็ดนะครับ นี่คันนี้สีขาวสี่ประตูดีเซล เครื่อง สองพันห้า นะครับ พวกตามเชสซีสวยไม่มีผุไม่มีขึ้นสนิมใดๆนะครับ รถอยู่น้ำจืดครับ ไม่ได้อยู่น้ำเค็มนะครับ แม็กโตโยต้ายางใหม่ฮันคุกไปยาง high terrain ปี สองพันยี่สิบสาม ยางปีใหม่ครับ ยางปีที่แล้วนะครับอ่านะครับ รถเดิมครับกันชนท้ายติดให้อยู่ครบ รุ่นนี้รุ่นตัว E นะครับ แม็กไลเนอร์นะครับ ไม่มีการเจาะข้างไม่มีการบรรทุกหนักนะครับ แม็กไลเนอร์สภาพสวยนะครับ มีสภาพตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ อ่า นะครับ นี่เสาคานเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับ พวกนี้โครงสร้างเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ นี่ตัว L นะครับ ฝั่งทางซ้ายนะครับ นะครับ ตัว R ฝั่งทางขวานะครับ พวกนี้ของเดิมจากโรงงานครับนะครับ อ่า เม็ดอาร์คตัวต่างๆ พวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ รถไม่มีขึ้นสนิมนะครับ อ่า เป็นรถใช้งานรถบ้านๆครับ รถอยู่ขอนแก่นครับ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์บอกได้คำเดียวว่าลูกค้าไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ เข้าใจกันง่ายๆนะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ อ่า นะครับ นี่ช่วงล่างสวยชัดซีสวยเพลาขับไม่มีซึมไม่มีเยิ้ม ก่อนรับรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายตรงนี้น้ำมันเกียร์ทุกอย่างเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ สี่ประตูคันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาดูผู้โดยสารทั้งสี่มุมเลยนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ครับดีเซลคันนี้นะครับ เครื่องดีไม่ซึมไม่เยิ้มหมายเลขคันหน้าเห็นชัดเจนนะครับเนี่ยเวลารถโดนชนมาถ้าโดนปุ๊บนะครับ อันนี้ขออธิบายสำหรับคนที่ว่าเพิ่งอยากซื้อรถมือสองอยากที่จะอยากที่จะซื้อรถมือสองนะครับ ดูรถไม่เป็นก็จะอธิบายคร่าวๆให้ประมาณนี้คือ ดูตามขอบครับ เวลารถโดนชนก็ต้องโดนชนตามขอบก่อน ตอนนี้ขอบนอกเนี่ยเขาเก็บงานมาไม่ทราบนะครับพูดตามความเป็นจริงเลยนะครับ เก็บงานมาด้านนอกเราไม่ทราบ แต่ด้านในเราทราบ ทราบเพราะเห็นเหตุมันครับ เหตุของรถคือถ้าโดนชนมา ตรงนี้มันจะเบี้ยวโครงสร้างมันจะเบี้ยวมันจะเละนะครับ ตัววงกลมถ้าโดนชนมาวงกลมก็จะเละ มันก็จะไม่ได้เรียกว่าวงกลม มันจะเรียกว่าวงเละนะครับ เพราะว่ามันเละนะครับโดนชนมาแต่ว่าตัวนี้วงกลมคือวงกลม หนังสือตัว อาร์ เห็นชัดเจน หมายเลขเขาอาคาหน้าเห็นชัดเจนนะครับเม็ดอาร์เห็นชัดเจนนะครับพวกองค์ประกอบต่างๆนะครับ รูปลักษณ์เนี่ยเห็นได้ชัดเจน ตัว L ฝั่งทางท้ายของตัวรถเห็นชัดเจน เพจเห็นชัดเจน เพจคือเพจบอกในเรื่องของตัวโมเดลรถหมายเลขตัวถังหมายเลขอ่าในเรื่องของตัว ซี ซี รถ รถปีไหน ผลิตเดือนไหน September รถปี สองพันสิบ ปี ห้าสาม ก็จะชี้แจงให้ชัดเจนตรงเพจตรงนี้ เพจต้องเรียบแบนแบบนี้ หมุดต้องเดิม หมุดก็คือตรงนี้ครับครับชัดเจนนะครับอ่าข้างๆก็จะมีสติ๊กเกอร์มอกนะครับพวกนี้ซุ้มเดิมนะครับอ่ารถนะครับมีการเก็บรายละเอียดในเรื่องของการทำสีมาภายนอกนะครับ แต่รถไม่เคยชนเม็ดอาร์คสามารถเปิดดูได้ทุกจุดทุกบานเลยนะครับ ท่านมาเต็นท์ผมเปิดดูได้หมดเลยนะครับ อยากดูแผงประตูตรงจุดไหน อยากเปรียบเทียบรถเก่าและรถใหม่ ผมมีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คันนะครับอ่าแบรนด์เดียวกันก็สามารถเปรียบเทียบกันได้นะครับ เพราะว่าโครงสร้างเนี่ยมันเหมือนกันครับ ตรงนี้ลูกค้ามีอุด อี จี อาร์ มาด้วยนะครับนี่ครับท่ออุด อี จี อาร์ ลูกค้าอุดมานะครับปกติมันจะมีท่อนะครับ คือมันเอาของเสียมา มาหาเครื่องทีนึงเพื่อทำงานต่อ แต่ว่าอันนี้คือจับของดีเข้ามาปุ๊บแล้วก็ปล่อยของดีระบายเป็นของเสียแล้วก็ของเสียทิ้งเลย ไม่เอากลับมาใช้เหมือนเดิม คือเขาอุด อี จี อาร์ ไว้นะครับ ก็นี่เป็นข้อดีนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยขับแล้วมันขับลื่น smooth แต่ข้อเสียคือในเรื่องของมลมลภาวะอากาศมลพิษก็อาจจะมีมากขึ้นแต่ไม่ผิดกฎหมายนะครับ นี่นะครับนะครับ นี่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  ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มพวกนี้เสาคานเดิมมี เอ บี เอส ให้นะครับ อ่านะครับนี่คือเครื่องยนต์ครับตรงตามปั๊มน้ำต่างๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ อ่า มีอะไรอีกฝากระโปรง น็อตมีการถอดขยับไปทำสีนะครับน็อตมีการถอดขยับไปทำสีนะครับแต่ตะเข็บเส้นสายพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับสติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศเม็ดอาร์เห็นชัดเจน โตโยต้าเห็นชัดเจน นะครับน็อตมีการขยับทำสีมานะครับ แต่องค์ประกอบเห็นชัดเจน อ่ะเดี๋ยวมารับชมภายในกันคุณผู้ชมครับ ราคานี้ฟรีดาวน์ ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ นี่แผงประตูสภาพสวยนะครับมีในเรื่องของคราบตามการใช้งานนะครับ กระจกไฟฟ้าทุกบานออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกได้ทั้งคันตรงแผงประตูตามจุดต่างๆเนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับตามขอบเส้นสายเดิมจากโรงงานทุกประการ นี่ครับ อ่า ตามคอนโซลหน้าไม่มีช้ำไม่มีแตกร้าวเทปวิทยุเดิมจากโรงงานแอร์ปรับเป็นแบบ manual เกียร์ธรรมดาเครื่อง สองพันห้าร้อย กุญแจเป็นแบบรีโมทแบบนี้เลยนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าแล้วนะครับ เลขไมล์ สามแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบสี่ โลนะครับไมล์แท้ไม่มีการกอไมล์แน่นอนนะครับ อ่าเพดานบนนะครับม่านกันแดดติดให้อยู่ครบเลยนะครับ ตรงนี้เอาเดี๋ยวหาจัดมาการมาใส่ให้นะครับฝาครอบนี่ครับเพิ่งเห็นครับนะครับดูรถผมดูแต่เครื่องกับเบาะภายในคอนโซลแอร์ไม่เย็นไม่เย็นนะครับเท่านี้นะครับ อ่ะคันนี้หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นั่งสบายครับหุ้มหนังมาอย่างนี้นะครับ สบายยังไง ตรงนี้สองฝั่งนี้มันกระชับเข้ามาหาเราถ้ามันเปิดออกเนี่ยเวลาขับเข้าโค้งยากอันนี้มันกระชับเข้ามาเลยนั่งดีนะครับ อ่ะ เซ็นทรัลล็อกนะครับเวลาคุมก็จะเปิดให้ทั้งบานเลย นี่อย่างนี้ นี่ครับ แผงประตูไม่มีแตกไม่มีร้าวกระจกไฟฟ้าได้ทั้งบานเลยนะครับ อ่า เบาะอะไรเรียบ ปกตินะครับ เดี๋ยวเปิดไม่ให้เลยดีกว่า เพราะว่า แสงมันจะได้เห็นแล้วก็เข้าชัดเจน นะครับ สนใจโทรถามมาตามเบอร์นี้เลยครับขอไม่ตัดต่อใดๆนะครับก็จะขึ้นไปให้หน้าจออย่างนี้เลยนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สามนะครับ นี่ สภาพสวยเดิมครับ นี่สภาพสวยๆ ใบประกัน ชั้นหนึ่งนะครับ หมดเดือนสิงหาประกันชั้นหนึ่งนะครับ หมดเดือนสิงหา หกเจ็ดลูกค้าทำไว้นะครับเป็นประกันประเภทหนึ่งนะครับ นี่ประเภทหนึ่งเห็นนะครับ นี่คือประกันชั้นหนึ่งนะครับ อ่า ด้านหลัง นี่นะครับ ดูดีครับ อ่า ทีนี้ก็มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับว่ารถราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเงินสดต่อรองได้นะครับแล้วก็เอาประกันปหนึ่งไปได้เลยนะครับคุ้มครองรถให้เลยนะครับ นะครับ ฟังเสียงเครื่องครับสตาร์ททีเดียว นะครับปั้งเลย ไม่มีควันไม่มีไอครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo เครื่อง สองจุดห้า ตัว Prerunner กระบะสี่ประตูเกียร์ธรรมดา สองพันห้า นะครับยางใหม่ รถพร้อมใช้งาน ก่อนรับรถเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกประการเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเพลาขับ น้ำยาหม้อน้ำน้ำมันเบรกน้ำมัน power กรองแอร์กรองอากาศกรองดีเซลเปลี่ยนให้หมดเลยง่ายๆแค่นี้ครับ จัดไฟแนนซ์ไม่มีค่าใช้จ่ายจัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกประการเป็นประมาณนี้จำแค่นี้สนใจสามารถโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับตามป้ายนี้เลย นี่ครับ สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้หรือโทรมาเบอร์นี้ก็ได้ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวลงคลิปให้ดูในวันพรุ่งนี้ว่ามีรถอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับวันนี้ก็ขอรีวิวคันนี้ไปนะครับฝากกันด้วยสนใจโทรถามมารถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ